มิงมิงมาแล้วจ้า
อู้หมีหมี หมีหมี มาเล่นทรายมาลูกนี่น่าสนุกมากเลยดูสิ
แต่ลูกจะพาไปดูกบลูกหัวใจ
จริงเหรอ
นี่พี่หมิง เนี่ยแม่ว่าหมิงหมิงอ่ะ มานี่ดีกว่า มาเล่นดินกับป๊าดีกว่านี่เร็วเร็วเร็วลูกเร็วป๊าจะพาทำอะไรก็ไม่รู้นี่เร็ว
นกภูเขาทำไมนกสีดำเต็มเลย
อุ้ยพี่เหมียง อันนั้นมันไม่ใช่นก อันนั้นมันค้างคาวนี่แม่ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย ป๊าเขาออกมาทำอะไรตอนนี้อะสงสัยนะ แม่ว่ามันต้องใกล้วันฮาโลวีนแน่นอนเลย
เฮ้ย
จริง
จริงเหรอ
ใช่ใช่
พี่หมิงทำไมมันใกล้วันฮาโลวีน เอาแล้วทำไมอ่ะมันน่ากลัวตรงไหนอ่ะวันฮาโลวีนอ่ะ
เอาป๊า
เขาจะมีผีไง
วันฮาโลวีน
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาจะปลดปล่อยออกมาเลยวันนี้
ไม่จริงหรอกไม่เชื่อหรอกมันเป็นแค่เรื่องเล่า
เอาก็พูดจริงนะเนี่ยป้าลูกเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเหรอลูก เบื่อแล้วให้ทำยังไงอ่ะป๊าก็ไม่รู้จะพาไปเล่นที่ไหนแล้วอ่ะ
ก็แน่นเนี่ย
ไม่ไปหรอกป๊าไปไปถ้าลูกจะไปลูกก็ไปเล่นเถอะลูกอ่ะ
เออถ้าป๊า ป๊าไม่ไปก็หมิงหมิงไปคนเดียวก็ได้ป๊าอยู่นี่นะป๊านะโอเคไหม
ป๊าเล่นตรงนี้แหละ
ไป
ตรงนี้ทำไมสวยจังมีเต่าด้วยยังไม่เปิดเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่หมิงเจออะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยพี่หมิงเนี่ยมันฟักทองนี่นา
ต้องเปิด
ฟักทองอะไรอ่ะพี่หมิงระวังอย่าเพิ่งเปิดเฮ้ย พี่หมิง จะเป็นฟักทองฮาโลวีน พี่หมิงแม่ว่าหรือว่าจะเป็นฟักทองอะไรเนี่ย ฟักทองฮาโลวีนเฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะพี่หมิง ไหนดูสิอุ้ยพี่หมิงเอามือออกก่อนเอามือออกแม่เห็นควันออกมาจากฟักทองที่หนูเปิดนะ
เขาบอกว่าห้ามกิน
หรอแต่ข้างในมันมีอะไรอ่ะ
ทำไมน่าอร่อยจังเลยอ่ะ น่าอร่อยจังกินดีกว่า
เฮ้ยมันจะดีหรอพี่หมิง
แม่มันเป็นหัวกะโหลกด้วยลูกขอชิมอันหนึ่งนะ
แม่ แม่ก็คิดว่ามันคงไม่ดีอ่ะพี่หมิงแต่ที่แต่หมิงหมิงอ่ะอยากชิมอ่ะก็ลองเลยก็แล้วกันว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงอ่ะแต่ที่นี้เนี่ยลูกอมกันเนี้ยมันเป็นรูปหัวกะโหลกด้วยนะ เฮ้ย
แม่ทำไมมันเป็นเนื้อคันตัวจังเลย
ฮะอะไรนะ
มันคันตัว
มันเป็นขั้นเนื้อขั้นตัวเหรอหนูกินลูกอมไปแล้วอ่ะขั้นเนื้อขั้นตัวเฮ้ยหรือว่ามันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหรือเปล่าพี่หมิง แม่ต้องรีบไปบอกป๊าพี่ป๊า
ว่าไงแม่
ป๊ามาพอดีเลยป๊ารู้หรือเปล่าว่าพี่หมิงกินลูกอมเข้าไปแล้วอ่ะพี่หมิงรู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง จริง
เฮ้ย
ป๊ารีบๆมาดู
มันเกิดอะไรขึ้นนะแม่
เร็วๆเร็วๆ
พี่หมิง แต่ก็ยังเห็นลูกกินอยู่นี่แม่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยแม่ ลูกคันใหญ่เลยอะ
ใช่
พี่หมิงก็บอกป้าหนูคันมากเลยอะ
บ้านหนูคันมากเลยอ่ะ
สูงเข้ามา
ตายแล้วป๊าพี่หมิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ป๊าเร็วๆรีบๆมาแล้วป๊า หมดสติแล้วว่ะป๊า
หมิงหมิงเป็นอะไรหมิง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 เป็นอะไรตื่นหมิงหมิง เฮ้ยแม่ เฮ้ยพี่หมิงเอ้ยอย่า
ตายแล้ว ป๊าโดนพี่หมิงกัดพี่หมิงตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ยเฮ้ยตายแล้วลูกอมตัวเนี้ยสงสัยเป็นลูกอมวันฮาโลวีนแล้วทีนี้ใครกินเข้าไปแล้วจะกลายเป็นซอมบี้
เฮียกิน
ป๊า ป๊าเป็นอะไรหรือเปล่าป๊าป๊าตื่นเฮ้ยแย่แล้วจะมีใครมาช่วยป๊าหรือเปล่าเนี่ย สงสัยแม่ว่านะตอนนี้แม่คงไม่ปลอดภัยแล้วแน่นอนเลยก็เพราะว่าป๊าตอนนี้ป๊าก็กลายเป็นซอมบี้แล้วว่าส่วนพี่หมิงก็เป็นซอมบี้เหมือนกันโอ๊ย แย่แล้วตอนนี้แม่กำลังจะโดนพี่หมิงกับป๊าไล่แล้วว่า ทำยังไงดีตอนนี้แม่ต้องรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า แม่คงรอดแล้วแน่นอนเลยอ่ะป๊ากับพี่หมิงคงไม่เห็นแม่หรอก เกือบแล้วไม่เราอ่ะถ้าไม่รีบออกมานับรองว่าเราต้องตุยแน่นอนเลยอ่ะ รอดแล้วว่าเรา